เฮ้ย น้อง น้อง นี่น้องทำอะไรเนี่ย
ผมขอหลบแป๊บนึงนะครับ มีคนจะจับตัวผม
โถ่เว้ย มันหายไปไหนวะ ไปดูนู้นดิ นี่แม่ค้า เห็นเด็กผู้ชายตัวอ้วนเนี่ยตัดผมหน้ามาวิ่งผ่านมาทางนี้บ้างไหม
เอ่อ เด็กผู้ชายตัวอ้วนๆเหรอจ๊ะ ไม่ ไม่เห็นนะจ๊ะ
ไม่เห็นแน่เหรอ
แน่จ้ะ
แล้วนี่ขายอะไรอ่ะ
เอ้ย หมดแล้ว
ฮะ
เออฉันขายกระเพาะปลาจ้ะ แต่ว่ามันหมดแล้วอ่ะ นี่ก็กำลังเก็บของกลับบ้านนะจ๊ะ เออ พี่จ๋า พี่สองคนช่วยยกหม้อกระเพาะปลาเนี่ยขึ้นรถเข็นให้ฉันทีได้ไหมจ๊ะ
ได้สิครับ
ขอบคุณพวกพี่มากเลยนะจ๊ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ หลบหน่อยจ้ะพี่
พี่ ยายแม่ค้านั่นน่ะมันดูแปลกๆนะ เมื่อกี้มันบอกว่ากระเพาะปลามันหมดแล้ว แต่เมื่อกี้เราลองยกดูอะ เหมือนมันมีอะไรอยู่ในนั้นด้วยว่ะพี่ ฉันรู้ รู้ รู้แล้วพี่ปล่อยมันไปแบบนั้นเหรอ
ใครบอกว่าฉันจะปล่อยมันไปง่ายๆวะ ฉันแค่รอให้มันตายใจแล้วเดี๋ยวค่อยตามมันไปไป
น้อง นี่มันเกิดเรื่องอะไรอ่ะสองคนนั้นตามจับน้องทำไม
พวกเขาสองคนจะจับผมไปเรียกค่าไถ่ครับ
รถติดแบบนี้ เราไปส่งคุณหนูให้คุณผู้หญิงไม่ทันแน่เลยวะพี่ ขืนไปส่งไม่ทันเนี่ยเราสองคนโดนไล่ออกแน่เลยวะ
ทำงานกับคนรวยนี่มันยุ่งยากจริงๆเลย อะไรไม่ได้ดั่งใจก็จะไล่ออกอย่างเดียว
นั่นดิพี่อิจฉาคนรวยจริงๆเลย อยากได้อะไรก็ชี้อย่างเดียว อยากเกิดเป็นคนรวยจริงๆเลยว่ะ
เอ้ย นี่ฟก ฉันรู้แล้วนะเว้ยว่าจะทำไงให้เราสองคนเนี่ยรวย
อะไรเหรอวะพี่
เดี๋ยวเองเลยป้ายหน้าไปจอดซ้ายมือ คุณหนูครับ เดี๋ยวคุณหนูเนี่ยรออยู่บนรถก่อนนะครับเดี๋ยวพวกเราสองคนมา
มีอะไรเหรอวะพี่ ทำไมไม่คุยกันในรถ
เนี่ย แกเป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่เหรอวะแกอยากรวยอ่ะ
พี่พูดอย่างกับพี่มีวิธีทำให้สองคนเรารวยอย่างนั้นอะ
ก็ก็มีดิวะ ก็ไอเด็กบ้านั่นไงลืมไปแล้วไงมันเป็นลูกเศรษฐีอ่ะ
รู้แล้วพี่แล้วจะเอาไงต่อ
ก็ลักพาตัวมันมาไงแล้วก็โทรเรียกเงินจากแม่มันคิดว่าจะได้เท่าไหร่วะ
แต่ทำแบบเนี้ยมันเสี่ยงโดนจับนะพี่
แกคิดดูนะถ้าแกได้สักห้าสิบล้านน่ะแกคิดว่ามันเสี่ยงหรือว่าคุ้มวะห้าสิบล้านเลยนะเว้ย ไอ้ สวยแล้วรีบไปตามจับเด็กคนนั้นมา
อ๋อ แบบนี้นี่เองอ่ะ พี่เข้าใจแล้ว น้องไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะช่วยพาน้องหนีเอง
นั่นไงพี่ เด็กอยู่นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นอยู่วะ เดี๋ยวเด็กมันก็หนีไปได้อีกหรอก ตอนนี้แม่ค้านั้นมันรู้แล้วว่าเราจะลักพาตัวเด็กเพื่อเรียกค่าไถ่ใจเย็น หาจังหวะดีๆค่อยๆสะกดรอยตามมันไปพอได้จังหวะนี้นะค่อยไปแย่งตัวเด็กมันมา
พี่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องไปหลบที่บ้านพี่ก่อนดีกว่า หลังจากนั้นเราก็ค่อยแจ้งตำรวจ
ครับ
หมอบลง
มันไปแล้ว
เฮีย เฮียทำอะไรอ่ะ นี่มันบ้านฉันนะ
บ้านลือที่ไหน บ้านหลังเนี่ยเป็นของอัวแล้วอัวจะขายเอาเงินอัวคืน
ไม่ได้นะเฮีย
ทำไมจะไม่ได้ ก็ในเมื่อลือหาเงินมาคืนไม่ได้ตามสัญญาไง บ้านหลังนี้ก็ต้องโดนยึด
ไม่ได้นะเฮียเฮียจะขายไม่ได้นะบ้านหลังนี้มันบ้านฉันอะฉันอยู่มาตั้งแต่เด็กอะเฮีย
แล้วใครใช้ให้พ่อหรือเอาบ้านหลังนี้มาค้ำล่ะ แถมยังไม่มีเงินมาคืนตามสัญญาอีก ไม่รู้อะยังไงอัวก็จะประกาศขายบ้านหลังนั้น
เฮีย
ไอ้ฟก ฉันรู้แล้วนะเว้ยว่าฉันจะลักพาตัวเด็กคนนั้นโดยที่ไม่เปลืองแรงมาได้ไง
ยังไงเหรอวะพี่
เด็กก็รู้
พี่ครับจะไปไหนเหรอครับ
ก็พาน้องไปหาตำรวจไง
แล้วเรื่องบ้านพี่ล่ะ
เอาไว้ก่อนเถอะเรื่องน้องคอขาดบาดตายกว่าเยอะเลยอะ
แล้วถ้าพี่ไม่มีบ้านอยู่พี่จะไปอยู่ไหนล่ะ
น้องไม่ต้องห่วงพี่หรอกพี่เอาตัวรอดได้ น้องรีบหลบลงเหอะเดี๋ยวสองคนนั้นมันตามมาเจออะ โอ้ย นี่พวกคุณยังไม่ไปไหนกันอีกเหรอคะ
ยังไม่ไปหรอกครับ ถ้าพวกเรายังไม่ได้สิ่งที่พวกเราต้องการ
<laughs> งั้นขอให้ได้เร็วๆนะคะฉันขอตัวก่อนค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ ได้ข่าวว่าบ้านคุณเนี่ยกำลังจะโดนยึดไม่ใช่เหรอครับ
คุณรู้ได้ยังไงคะ
เรื่องนั้นเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ย คือพวกเราอาจจะช่วยคุณได้นะ ถ้าคุณเนี่ยช่วยพวกเราก่อน
แล้วถ้าเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วก็ คุณอาจจะได้เงินเยอะกว่านี้ก็ได้นะ เผลอๆเนี่ย เยอะพอที่จะไปไถ่บ้านคุณคืนได้เลยแหละ
เออคือฉัน
ส่งตัวเด็กนั้นมาให้ฉันได้แล้ว แล้วก็รูดซิปปิดปากโดยที่ไม่ต้องไปบอกตำรวจด้วย
พวกผมรับรอง นอกจากคุณจะไม่เจ็บตัวแล้วเนี่ย คุณยังจะได้ส่วนแบ่งจากพวกเราอีกด้วยนะ
คิดดูดีๆนะ ไอการเป็นคนดีเนี่ยนะมันไม่ทำให้อิ่มท้องหรอก
ก็ได้ค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
น้องหนีเร็ว
โอ๊ย
เร็ว
โอ๊ย โอ๊ยโอ้โห โอ๊ย โอ๊ยโถ่ไอ้มันหนีไปแล้วรีบตามมันไปดิวะไปเฮ้ย ไอ้หยุดนะเว้ยไอ้หยุด บอกให้หยุดไง ไอ้หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้หยุด เฮ้ย
สวยแล้วอ่ะพี่ตำรวจ
คุณตำรวจคะจับสองคนนี้เลยค่ะสองคนนี้เป็นคนร้ายค่ะ
หยุดนะไม่งั้นผมยิง
โอ้ยเอ้ยไม่น่าพลาดเลยโดนจับจนได้ ไอ้ไอ้ไอ้
ไม่เป็นไรแล้วนะน้อง น้องปลอดภัยแล้วนะสองคนนี้โดนตำรวจจับแล้ว
อย่าให้ฉันหลุดมาได้นะเว้ย
ข่มขู่คนอื่นอะระวังโดนอีกกระทง ไป
ไอ้
โอ้ย เอาไงต่อกับชีวิตดีวะเนี่ย บ้านก็ไม่มี เราจะขายกระเพาะปลายังไงต่ออะ โอ๊ย
พี่
โอ๊ย โอ๊ย น้อง น้องมาได้ไงเนี่ย
สวัสดีค่ะ คุณคือคนที่ช่วยลูกชายฉันไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยชีวิตลูกชายฉัน นี่ค่ะ ของขวัญแทนคำขอบคุณจากฉันค่ะ
เฮ้ย นี่มันโฉนดบ้านแล้วก็ที่ดินของฉันนี่คะ
ใช่ค่ะ ลูกชายของฉันเขาอยากจะตอบแทนคุณ และขอให้ฉันช่วยซื้อบ้านและที่ดินจากเจ้าหนี้ของคุณคืนนะคะ
นี่ ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมคะนี่คุณซื้อบ้านให้ฉันเหรอคะ
บ้านหลังเนี้ยเทียบไม่ได้กับชีวิตลูกชายฉันหรอกนะคะ ขอบคุณคุณมากนะคะที่ช่วยชีวิตลูกชายฉัน คุณสมควรที่จะได้รับมันแล้วค่ะ
เอ่อ แต่ว่า
ตอนที่คนร้ายเสนอเงินให้พี่ แลกกับการส่งตัวผมให้กับพวกเขา จริงๆพี่ก็สามารถทำแบบนั้นได้ แต่พี่เลือกที่จะช่วยผม ทั้งๆที่ตัวเองกำลังลำบากอยู่ ผมเลยอยากขอบคุณในความดีของพี่ครับ
พี่ขอบคุณน้องมากเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะคะฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องขอบคุณยังไงอะคือ บ้านหลังนี้มันมีความหมายกับฉันมากเลยอะค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
เฮ้ย แกทำอะไรไว้เด็กเว้น อยู่ไหนวะเด็กบ้า เฮ้ย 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 ปล่อยฉันออกไปนะเด็กบ้า
หนูขอร้องล่ะ คุณอย่าเสียงดังได้ไหม หนูสัญญาว่าถ้าคุณช่วยแม่หนู หนูจะปล่อยคุณออกมา
แกพูดอะไรของแกวะนางเด็กนี่
คุณลองฟังเสียงดูสิ
ไป
ฉันขอร้องแหละ คุณอย่าบังคับฉันได้ไหม ฉันไม่อยากทำแบบนี้อ่ะ
ไม่ได้ ยังไงเธอก็ต้องทำ หรือเธออยากที่จะไม่มีที่ซุกหัวนอนเอาไหม
ฟิล์ม มันต้องมีทางอื่น มีวิธีอื่นที่ทำให้เราหาค่าเช่าบ้านได้สิ
ไม่ มันมีแต่วิธีนี้เท่านั้น เพราะถ้าเธอไม่ทำ เราก็ต้องออกไปนอนข้างถนนเอาไหม เดี๋ยวฉันจะลงไปรอเสียข้างล่าง ช่วยจัดท่าจัดทางให้มันดี แล้วก็ทำหน้าให้มันดีๆด้วย
ฟิล์ม ฟิล์ม
โอ้ เสียสวัสดีครับ
ไม่ต้องพิลี้พิไล ฉันไม่ได้มีเวลาให้แกทั้งวันนะเว้ย ตกลงว่าไง
โอ้ผมเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วครับเสีย
ดี
เออเสียครับว่าแต่ เรื่องเงินนะครับเสีย ขอบคุณมากครับทางนู้นเลยครับเสีย
สวัสดีจ้ะคนสวย คิดถึงป๋าบ้างไหมจ๊ะ เฮ้ย เอ็งรีบตอบฉันมาดิ อีนางเนี่ยมันเมียเอ็งใช่ไหม ถ้าใช่อ่ะ ฉันว่ามันทุเรศมากเลยนะเว้ย
อ๋อไม่ไม่ใช่นะครับเสี่ยครับไม่ใช่ครับคือ เธอเป็น คนรู้จักของผมเองอะครับ โสดแน่นอนครับเสี่ยผมรับประกัน
ฉันขอเตือนแกไว้ก่อนนะเว้ย ฉันไม่อยากยุ่งกับผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้ว เพราะฉันไม่อยากมีปัญหา
ไม่ต้องห่วงครับเสี่ยไม่ต้องกังวลเลยทุกอย่างจะ โอเคครับเสี่ย งั้นผมขอแป๊บ เธอช่วยทำตัวให้ว่าง่าย แล้วก็ตามน้ำไป ถ้าไม่ทำ ได้เจอดีแน่ เข้าใจไหม เรียบร้อยครับเสี่ย งั้นเดี๋ยวผมผมลงไปรอข้างล่างนะครับ
ดี
ครับ
เป็นไรจ๊ะน้องสาว เงียบเชียว ตื่นเต้นเหรอ
เปล่า
ไม่เอานะ ยิ้มหน่อยสิ คงจะไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆนะที่จะได้มาอยู่กับฉันเนี่ย อืม เราตกลงกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เออ คือไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเสี่ย พอดีนี่อากาศมันร้อนนะคะฉันฉันอยากอาบน้ำอะค่ะเสี่ย
เป็นคนรักสะอาดก็ไม่บอก ให้ฉันอาบเป็นเพื่อนไหมล่ะ
ไม่ต้องค่ะฉันอาบเดี๋ยวเดียวค่ะ
ฉันว่า เธอไม่ต้องอาบก็ได้นะ ฉันรีบ
ไม่ได้ค่ะเสี่ยตัวฉันตกสกปรกต้องล้างตัวก่อนค่ะ
อืม ฉันไม่ถือ
อย่าเลยค่ะเสี่ย เสี่ย อย่าทำแบบนี้เลยค่ะฉันไม่ชอบให้ใครทำแบบนี้ค่ะ
ชอบเฮ้ยชอบใช้กำลังก็ไม่บอก
เสี่ยอย่าทำแบบนี้เลยนะคะเสี่ยฉันขอร้องเสี่ยคะเสี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
พีต้าลูกทำอะไรในนี้
อย่ามาแตะต้องตัวแม่หนูนะ
เฮ้ยเวนไอ้ ไอ้ฟิล์ม ไอ้ฟิล์ม
ครับเสี่ย ครับเสี่ย เกิดอะไรขึ้นครับเสีย
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้มีปัญหามาถึงฉันน่ะ ไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวก่อนครับเสีย เออ คือผมไม่รู้เรื่องนี้เลยนะครับ
ไอ้ฟิล์ม แกนี่มันหน้าด้านจริงนะเว้ย
ผมไม่รู้จริงๆว่า น้องเขามีลูกอะครับ
ฉันว่าแกรีบเอาเงินมาคืนฉันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนครับเสียเอ่อเอางี้ไหมครับเดี๋ยวผมชดเชยเวลาให้นะครับเสีย
ฉันว่าแกรีบคืนเงินมาให้ฉันดีกว่านะเว้ย ถ้าแกไม่อยากลงไปนับเงินในนรก เร็วเลย
เสีย มันนี่เลย ตัวดี นางลูกสาวนี่ มันเข้ามาทำอะไร
หนูเข้ามาปกป้องแม่ค่ะ
ชีต้าหนูออกไปก่อนลูก
หนูอยากอยู่กับแม่ค่ะ
ฉันว่าฉันให้โอกาสสุดท้ายกับเธอแล้วนะ แต่เธอ ก็ทำมันพัง
คุณจะทำอะไรฉันฉันขอร้องนะ
เฮ้ย ไอ้นี่ดิ มันถึงค่อยหนำใจหน่อย อย่างแก มันต้องเจออันนี้
ฟิล์มใจเย็นคุณไปไม่ได้ฟิล์ม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ๊ย
แกจะมาทำแบบนี้กับเมียของแกไม่ได้นะ
ก็จะทำไงอ่ะเมียฉันมันอยากทำเองมันอยากมาผู้ชายคนอื่น แค่นั้นแหละ
ไอ้ชาติชั่ว
อย่าค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ที่รัก ที่ต้องทำก็เพราะว่า ไปจ่ายค่าเช่าบ้านอ่ะคุณเข้าใจใช่ไหม
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าฉันเคยรักคนอย่างแกมาก่อน
ใจเย็นๆนะที่รัก ก่อนที่คุณจะทำอะไรอ่ะช่วย คิดถึงหน้าแม่ หน้าลูกคุณก่อนนะ
ไอ้โง่เอ้ย ไอ้โง่เอ้ย แกอย่าหวังเลยว่าต่อไปเนี้ย แกจะเอาคนที่ฉันรักมาบังคับเพื่อให้ฉันทำในสิ่งที่แกต้องการอีก ชิต้ามาหาแม่ลูก ไม่เป็นไรใช่ไหมลูก แล้วนี่ใคร
หนูขังเขาไว้ในห้องน้ำค่ะ เพื่อที่จะให้เขามาช่วยแม่
ฮะ คุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำคุณเดือดร้อน
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณคุณมากนะคะ
เอ่อ งั้นเดี๋ยวผมเอาขยะไปทิ้งให้นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่ต้องห่วงครับ
ชิต้าลูก แม่ขอโทษนะ ที่ทำให้หนูต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะแม่ คนเราก็พลาดกันได้
แม่สัญญานะจ๊ะว่าแม่จะเข้มแข็งให้มากกว่านี้
ค่ะ ยังไงแม่ก็คือฮีโร่ของหนูอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ